ดังนั้นเราก็เลยคิดว่า
อืม
earning ในไตรมาสถัดไปเนี่ย จะเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดเลยค่ะ
มีปัจจัยบวกอะไรที่น่าจะหนุนนะการเติบโตนะของทาง AOT อีกบ้างไหมครับเราจะได้ตามไปทำการบ้านต่อได้ถูกครับคุณมิ้ง
แต่ว่าเราก็มองว่าต่อให้ปรับขึ้นน่ะ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็ inelastic อยู่ดี
อืม
คิดว่าเขาก็ prefer ที่จะมาเที่ยวไทยอยู่ดีค่ะ
นะเอาละถ้าอย่างนั้นขยับไปดูมุมมองของคุณมิ้งเกี่ยวกับหุ้น AOT หน่อยได้ไหมครับผมก็ลุ้นนะ เราก็นึกว่าน่าจะ Take Off ได้ตั้งนานแล้วนะตกลงอะไรทำให้หุ้น
มัน <laughs>
AOT ก่อนหน้านี้ยังไม่ทะยาน แล้วจากนี้ไปคุณมิ้งว่าถึงเวลาในการ Take Off นะของ AOT แล้วหรือยังขอมุมมองหน่อยครับคุณมิ้ง
ได้ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าอย่างในช่วงที่ผ่านมาทาง AOT ยังติดสัญญากับเขาเรียกว่าเป็นสัญญาที่ช่วยผู้ประกอบการ
อืมอืม
พวก ผู้เช่าแล้วก็King Power หรือว่าคนที่Duty Free อะค่ะเขาก็ให้ discount ให้ส่วนลดไปในช่วงนั้นเพราะว่าเนื่องจากว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเขาก็ offer ประมาณ 50% ส่วนลดประมาณ 50%
อืม ครับ
คราวนี้ถ้าเกิดเราดู earning หรือว่างบในช่วงไตรมาส 2 ซึ่งต้องบอกก่อนว่างบ AOT อ่ะจะ report ไม่เหมือนกับ listed company อื่นๆในตลาดใช่จะไม่เหมือนเพื่อนคืองบไตรมาส
เพื่อน
2 ของ AOT อ่ะก็คือเป็นงบช่วงเดือน 1 ถึงเดือน 3
อืม
อย่างช่วงถ้าเกิดเราพูดว่างบที่ผ่านมาไตรมาส 2 นะคะก็หรือว่าเดือน 1 ถึงเดือน 3 เนี่ยของ AOT อ่ะ ก็คือโตขึ้นมาอย่างแรง report ขึ้นมาจากไตรมาสก่อนประมาณ500ล้านอย่างไตรมาส
อืม
1 ที่ผ่านมาไตรมาส 2 ที่ผ่านมาก็คือประมาณ 1.9 พันล้าน อันนี้คือยัง subject จากที่ได้ offer 50% ส่วนลดต่อผู้ประกอบการทั้งหลาย หลักๆเนี่ยก็คือมาจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะ คราวนี้ถ้าเกิดเราดูในครึ่งปีหลังว่าจะเป็นยังไง เนื่องจากว่าอย่างเช่นในเราเมื่อกี้เราไปดูตัวเลขนักท่องเที่ยวมาแล้วใช่ไหมคะอย่าง2เดือนที่ผ่านมาก็มีการลดลง
ครับ
month on month แต่ว่าคราวนี้งบของ
อา
AOT ในไตรมาสถัดไปเนี่ย มันจะไม่ได้ลดลง Q on Q แต่ว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างแรง
อืม
ปัจจัยหลักๆนะคะ คือถึงแม้ว่าจำนวน passenger หรือว่าจำนวนผู้โดยสารจะลดลงตาม seasonal แต่ว่า catalyst สำคัญก็คือเขายกเลิกส่วนลด 50% ให้กับพวกผู้เช่าแล้วก็พวก King Power แล้ว ดังนั้นเราก็เลยคิดว่า
อืม
earning ในไตรมาสถัดไปเนี่ย จะเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดเลยค่ะ
อืม นะครับนิดหนึ่งนะครับ ถ้าพูดถึงงบ ของบริษัทจดทะเบียนทั่วไปก็จะเป็นงบไตรมาส2ณสิ้นสุดเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแต่ถ้าเป็นของ AOT เนี่ยก็จะเป็นงบไตรมาส3ของเขาใช่ไหมเขาไม่เหมือนเพื่อนตรงนี้ใช่ไหมคุณมิ้ง
ใช่ค่ะ เขาไม่เหมือนเพื่อนค่ะ
โอเค อ่า
<laughs> จะงงนิดนึง
ซึ่งคาดว่า จะออกมาดีใช่ไหมครับจะออกมาดีใช่ไหมคุณมิ้ง
คาดว่าออกมาดีค่ะ คิดว่าอยู่ประมาณ 3,000 ล้านค่ะ จากไตรมาสก่อนที่ประมาณ
อืม
1.9 พันล้าน
ครับ นะค่าช่งค่าเช่าอะไรก็ได้เวลาไม่ได้เวลาเตรียมกลับคืนใกล้เคียงปกติแล้ว ลดกันมานานในช่วงโควิด
ใช่ค่ะ
นะถึงเวลาจะเก็บ
<laughs>
นะเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วนะครับนอกเหนือจาก ส่วนลดที่ไม่ต้องลดแล้วล่ะ นะมีปัจจัยบวกอะไรที่น่าจะหนุนนะการเติบโตนะของทาง AOT อีกบ้างไหมครับเราจะได้ตามไปทำการบ้านต่อได้ถูกครับคุณมิ้ง
อันนี้ตัว driver หลักๆก็จะคล้ายๆกับตัวโรงแรมก็คือว่าเราจะต้องดูเทรนด์นักท่องเที่ยวแล้วก็อาจจะดูจำนวนมีการเปิด
อืม
route สายการบินใหม่ไหมเพราะว่าอย่าง AOT เขาก็มี
ครับ
capacity รับรองอยู่แล้ว ใช่อาจจะต้องจับตาตัวเลขนักท่องเที่ยวนิดนึงว่าเป็นยังไง
นะ ครับ ครับค่าธรรมเนียมในการเหยียบสนามบิน นะผมไม่รู้ว่าใช้ชื่อเป็นทางการอะไรเคยได้ยินมาบ้างว่าเฮ้ยเตรียมจะมีการปรับเพิ่มกับนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยอันนี้ตกลงมีไม่มีครับคุณมิ้ง
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเขา approve หรือว่าไป negotiate ยังไง แต่ว่าอย่างปัจจุบันน่ะ ถ้าเกิดพูดต่อหัวนักท่องเที่ยวต่างชาติจะสูงกว่าไทยอยู่แล้ว ไทยก็คือประมาณ100 100ถึง300บาท น่าจะประมาณ100นั่นแหละค่ะ แต่ว่าถ้านักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย700แต่ว่าเราก็มองว่าต่อให้ปรับขึ้นน่ะ
ครับ
นักท่องเที่ยวต่างชาติอ่ะก็ inelastic อยู่ดี
อืม
คิดว่าเขาก็ prefer ที่จะมาเที่ยวไทยอยู่ดีค่ะ
ครับนะตกลงได้ข่าวว่าจะเพิ่มแล้วจริงๆเนี่ยเพิ่มไหมครับคุณมิ้ง
ยังนะคะ
ยังนะยังนะอ่ะ
อืม
เอาละครับ
ยังค่ะ <laughs>
AOT คุณมิ้งครับทาง UOB เคเฮียนประเทศไทยแนะนำซื้อหรือแค่ถือตัวของ AOT ครับ
AOT แนะนำซื้อค่ะราคาเป้าหมายอยู่ที่83บาทค่ะ
แนะนำซื้อเป้าที่เหมาะสมคือ 83 บาทณปลายปี ท่านที่ถามมาทั้งสิทธิ์เก่าแล้วก็สิทธิ์ปัจจุบัน ที่ยังไม่ได้อยู่ใน Money Plus ออนไลน์ 014 การหาสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำ นะท่านที่พลาดรอบสด ประสงค์อยากจะเรียนย้อนหลัง เชิญนะครับช่วงนี้มีโปร ทั้ง Money Plus ออนไลน์ 012 หุ้นแบงก์อาจารย์เอธนเดชสอน Money Plus ออนไลน์ 013 สแกนหุ้น นะอาจารย์ป๊อปชาญชัย Money Plus ออนไลน์ 014 ย้ำอีกครั้งหนึ่งหาสัญญาณ Divergence นี่ก็จะเป็นอาจารย์ปรีนะครับ ถ้าสมัคร Money Plus ออนไลน์ 012 ถึง 014 หลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งหรือมากกว่านั้นก็ได้ นะนี่คือโปร 6 เดือน 6 สมัคร 1 หลักสูตรรับส่วนลด นะครับ 1,666 บาทต่อหลักสูตรจากราคาปกติ แต่ถ้าสมัคร 2 หลักสูตรขึ้นไปรับส่วนลดเพิ่มขึ้นเป็น 2,666 จากราคาปกติ นะถ้าลงทั้ง 3 เลยก็ส่วนลดเพิ่มขึ้นสอบถามโดยตรงเพียงสแกน QR Code หน้าจอที่เห็นนะครับ หรือ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจเชิญได้นะครับ นี่คือ 2 ผลงานหนังสือดีๆล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ โปร 23 เคล็ดลับลงทุนเล่มสีดำซ้ายมือเนี่ยนี่คือ The Only Cryptocurrency Investing นะครับ เป็นหนังสือที่ นะเหมาะสำหรับ การศึกษาหาความรู้ก่อนเข้าวงการคริปโต นะครับคำเตือนคริปโตมันเสี่ยงอ่านเล่มนี้ก่อนเข้าวงการนะสีดำซ้ายมือคู่มือการลงทุนคริปโตให้ข้อเท็จจริงตรงไปตรงมากระชับปฏิบัติได้จริงเข้าใจกลไกคริปโตโอกาสทำกำไร รู้จัก NFT รู้ทันต้มตุ๋นด้วยนะครับนี่คือเล่มซ้ายมือมูลค่า400 บาท เล่มขวามือนะครับเล่มขวามือคืออีกหนึ่งผลงานล่าสุดของ Think Beyond นะครับคู่มือเริ่มต้นเทรดคริปโตและ DeFi แบบ Step by Step นะครับ นะคริปโตไม่ใช่เรื่องเล็กๆเริ่มต้นลงทุนอย่างคนเข้าใจ นะครับเล่มขวามือมูลค่า400 บาทนะโปร23ก็คือซื้อ2เล่มจากราคาเต็ม800เหลือเพียง720ส่งฟรีพร้อมรับของที่ระลึก1ชิ้นจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วยสนใจสแกน QR Code หรือติดต่อทาง LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็เชิญได้เลย